โปรแกรมจิต ดึงดูดความมั่งคั่ง ร่ำรวย เราพูดคำแบบไหนกับตัวเอง เราจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา ยิ่งเราตอกย้ำจิตใต้สำนึกของเรา ด้วยคำพูดที่เป็นพลังเชิงบวก ดึงดูดสิ่งดีๆ เรื่องดีๆ ทรัพย์สิน เงินทอง และความร่ำรวย เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ฉันเป็นมนุษย์เงินล้าน ฉันได้รับเงินในทุกๆวัน ฉันคู่ควรกับความรวย เงินถูกโอนเข้าบัญชีของฉันในทุกๆวัน ฉันได้รับข่าวดีด้านการเงินอยู่เสมอ เงินเป็นของฉันอย่างง่ายดาย ฉันยอดเยี่ยมและเก่งในด้านการดึงดูดเงิน ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกสกุลทุกแบบอย่างง่ายๆสบายๆ ฉันเป็นคนโชคดี มีรายได้เข้ามาในชีวิต ฉันเจริญก้าวหน้าด้านอาชีพการงาน อาชีพของฉันสร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับฉัน ชีวิตของฉันรายล้อมไปด้วยเงิน ผู้คนมากมายจากทั่วโลกยินดีมอบเงินให้กับฉัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ เงินก้อนใหญ่เดินทางมาหาฉันแล้ว ความสามารถพิเศษของฉันคือการดึงดูดเงินจากทั่วโลก เงินมาหาฉันง่ายๆและบ่อยๆ ฉันมีพลังงานเดียวกันกับเงิน ฉันจึงดึงดูดเงินได้ง่าย ฉันมีความสุขกับการดึงดูดเงิน ฉันได้รับเงินและโชคดีรอบทิศทาง กระแสเงินไหลผ่านเข้าบัญชีธนาคารของฉันเรียบร้อยแล้ว จักรวาลส่งเงินมาให้ฉันในทุกๆวัน ยอดเงินในบัญชีธนาคารของฉันเพิ่มขึ้นในทุกวัน ฉันรักการดึงดูดเงิน และเงินยินดีให้ฉันดึงดูดเข้ามา ฉันมีความสุขกับการได้รับเงินมหาศาล ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันมั่งคั่งแล้ว เงินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน อาชีพของฉันทำเงินได้อย่างง่าย ฉันสร้างเงินจากการให้คุณค่าผู้คน ผู้คนชื่นชอบฉันและพร้อมที่จะจ่ายเงินให้กับฉัน ฉันร่ำรวยแล้ว เงินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกสกุล ผู้คนจ่ายเงินให้กับฉัน ผู้คนที่ได้รู้จักฉันต่างหลงรักฉัน ผู้คนชอบในสิ่งที่ฉันมอบให้เขา และพร้อมที่จะจ่ายเงินให้ฉัน ฉันได้รับเงินแล้ว เงินล้านมาหาฉันแล้ว ความรู้ความสามารถและศักยภาพของฉันทำให้ฉันหาเงินได้ง่าย เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาบัญชีของฉัน เข้ามาแบบง่ายๆ สบายๆ ฉันดึงดูดเงินล้าน ฉันเป็นมนุษย์เงินล้าน เงินเข้าบัญชีของฉันแล้ว เงินเข้ามาง่ายๆ สบายๆ ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันพร้อมแล้วที่จะให้ประโยชน์กับผู้คนเพิ่มมากขึ้น ผู้คนก็พร้อมที่จะจ่ายเงินให้ฉันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน ฉันดึงดูดเงินล้าน ฉันเป็นเศรษฐีแล้ว ฉันร่ำรวยแล้ว เงินเข้าบัญชีฉันง่ายๆ สบายๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นมนุษย์เงินล้าน ฉันได้รับเงินในทุกๆวัน ฉันคู่ควรกับความรวย เงินถูกโอนเข้าบัญชีของฉันในทุกๆวัน ฉันได้รับข่าวดีด้านการเงินอยู่เสมอ เงินเป็นของฉันอย่างง่ายดาย ฉันยอดเยี่ยมและเก่งในด้านการดึงดูดเงิน ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกสกุลทุกแบบอย่างง่ายๆสบายๆ ฉันเป็นคนโชคดี มีรายได้เข้ามาในชีวิต ฉันเจริญก้าวหน้าด้านอาชีพการงาน อาชีพของฉันสร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับฉัน ชีวิตของฉันรายล้อมไปด้วยเงิน ผู้คนมากมายจากทั่วโลกยินดีมอบเงินให้กับฉัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ เงินก้อนใหญ่เดินทางมาหาฉันแล้ว ความสามารถพิเศษของฉันคือการดึงดูดเงินจากทั่วโลก เงินมาหาฉันง่ายๆและบ่อยๆ ฉันมีพลังงานเดียวกันกับเงิน ฉันจึงดึงดูดเงินได้ง่าย ฉันมีความสุขกับการดึงดูดเงิน ฉันได้รับเงินและโชคดีรอบทิศทาง กระแสเงินไหลผ่านเข้าบัญชีธนาคารของฉันเรียบร้อยแล้ว จักรวาลส่งเงินมาให้ฉันในทุกๆวัน ยอดเงินในบัญชีธนาคารของฉันเพิ่มขึ้นในทุกวัน ฉันรักการดึงดูดเงิน และเงินยินดีให้ฉันดึงดูดเข้ามา ฉันมีความสุขกับการได้รับเงินมหาศาล ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันมั่งคั่งแล้ว เงินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน อาชีพของฉันทำเงินได้อย่างง่าย ฉันสร้างเงินจากการให้คุณค่าผู้คน ผู้คนชื่นชอบฉันและพร้อมที่จะจ่ายเงินให้กับฉัน ฉันร่ำรวยแล้ว เงินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกสกุล ผู้คนจ่ายเงินให้กับฉัน ผู้คนที่ได้รู้จักฉันต่างหลงรักฉัน ผู้คนชอบในสิ่งที่ฉันมอบให้เขา และพร้อมที่จะจ่ายเงินให้ฉัน ฉันได้รับเงินแล้ว เงินล้านมาหาฉันแล้ว ความรู้ความสามารถและศักยภาพของฉันทำให้ฉันหาเงินได้ง่าย เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาบัญชีของฉัน เข้ามาแบบง่ายๆ สบายๆ ฉันดึงดูดเงินล้าน ฉันเป็นมนุษย์เงินล้าน เงินเข้าบัญชีของฉันแล้ว เงินเข้ามาง่ายๆ สบายๆ ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันพร้อมแล้วที่จะให้ประโยชน์กับผู้คนเพิ่มมากขึ้น ผู้คนก็พร้อมที่จะจ่ายเงินให้ฉันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน ฉันดึงดูดเงินล้าน ฉันเป็นเศรษฐีแล้ว ฉันร่ำรวยแล้ว เงินเข้าบัญชีฉันง่ายๆ สบายๆ ขอบคุณ ขอบคุณ